ลูกเหมียวคลอดใหม่ น่ารักมาก จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋พี่เหมียว <laughs> ไปไหนอีก กลัว กลัว เขามานอนในนี้นะ ที่นอนของเขาอยู่ในกระถางต้นไม้ ไปแล้ว โอ้ ที่ซ่อนตัว อันนี้ช่างเขามาทำประปาเนาะ นี่ รื้อออกหมดนะตรงนี้ เมื่อวานเพิ่ง อันนี้แม่เขา แม่มาแล้วนู่น เนี่ย แม่มาตามหาลูก มาเรียกลูก ดูความน่ารัก แม่โหดนะ ตัวนี้โหดมากๆ นี่ช่างเขามาทำน้ำประปารื้อออก เมื่อวานเพิ่งจะเอาลงปลูกเนี่ย สงสัยได้รื้อออกหมดแล้วมั้งเนี่ย เปลี่ยนกระถางใหม่ โอ้ย เสียดายตำลึงเนาะ ดูตำลึง ตำลึงกำลังงามเลย ดู ถ้ารื้อออกก็ตายหมดเลยนะ ตำลึง เพราะว่าเถาเขาอยู่ตรงนี้ เนี่ย ต้นเขาอยู่ตรงนี้ ปลูกผักแบบไม่ใช่พื้นที่ของตัวเองมันไม่ค่อยถาวร สักวันก็ต้องรื้อออกเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวก็ต้องทำโน่นนั่นนี่ เสียดายตำลึงอะ อันนี้ช่างยังทำไม่เสร็จนะ เดี๋ยวช่างเขาก็ต้องมาทำอีก แล้วก็ไม่รู้กี่วันถึงเสร็จ แม่เจี๊ยบก็จะรื้อออกนะ ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนกระถางเล็กแล้ว มันจะย้ายง่ายกว่าเนาะ กระถางใหญ่ เสียดายอะ่ะ เพิ่งจะลงปลูกเมื่อวานนี้ เนี่ย เพิ่งจะเอาลงเมื่อวาน มะเขือก็ยังไม่ได้ย้ายลงปลูกเลย อันนี้เป็น เนี่ย โหระพาเพิ่งจะเอาลงเมื่อวาน เดี๋ยวหาที่ย้ายก่อนนะ นี่ ไม่รู้จะย้ายยังไง กำลังคิดหาวิธีอยู่ จะเอาตรงไหนไปไว้ตรงไหนให้พ่อยงไปซื้อกระถางมาเพิ่มอีก ต่อไปจะเปลี่ยนเป็นกระถางเล็กแล้ว พวกนี้ก็จะรื้อออกหมดเลยนะ เดี๋ยวเวลาช่างเขามาทำงานหรือว่ามีอะไรแบบฉุกเฉินนะ มันจะลำบากมากในการที่จะยกนะคะ เห็นใจคนที่เขามาทำงานเนาะ เราเอากระถางเล็กๆดีกว่า เขาจะได้ยกง่ายสะดวกสบาย แต่ก่อนเราใช้กระถางแบบนี้เพราะว่าจริงๆลืมคิดไปถึงปัญหาที่จะเกิดขึ้นตอนที่ เวลาประปาหรืออะไรมีปัญหานะคะ เพราะว่าตอนนั้นเราคิดว่ามีคนชอบมาขโมยกระถางเล็กๆของเรา ชอบมาขโมยผักกระถางเล็กๆที่เราปลูกแบบเล็กๆแบบนี้ ก็เลยเอาเป็น กระถางตู้เย็น แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือตู้เย็นมันพัง เราก็ไม่อยากทิ้งให้เสียเปล่าเนาะ เราเลยเอามาทำเป็น กระถางต้นไม้ซะเลย แต่ว่า พออยู่ไปนานๆน่ะ มันก็ต้องมีการทำรื้อทำโน่นนั่นนี่เนาะที่บ้านเรา เพราะสาเหตุนี้แหละแม่เจี๊ยบถึงอยาก แบบ มีสวนเนาะ มีที่ของตัวเองนะคะ จะได้ไม่ต้องมาแบบรื้อบ่อยๆเนาะ ปลูกให้ถาวรไปเลย ก็กำลังเก็บเงินเนาะ กำลังเก็บเงินซื้อที่นะคะ ซื้อบ้านเนาะ ก็ยัง ตังยังไม่พอนะคะ ก็แค่คิดเฉยๆ แต่ว่าอนาคต อีกนานนะคะ ก็คิดเอาไว้เฉยๆเนาะ เราก็ไม่ได้มีตังเยอะแยะ แต่ว่ากำลังเก็บนะคะ เดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นกระถางเล็กๆแบบนี้มันจะย้ายง่าย สะดวกสบายนะคะ เราก็ต้องเห็นใจคนที่เขาทำงานด้วยเนาะ เห็นแก่ตัวไม่ได้นะ อยู่ส่วนรวม นี่อันนี้เป็นกระถางที่เราเทออกนี่ค่ะ จะใช้กระถางตัวนี้ ตัวนี้เป็นกระถางที่ปลูกเนียมหูเสือนะ ดูอินทผลัมเนี่ย เทออกมาอินทผลัม โอ้ย วัชพืชนะเนี่ย วัชพืชของเรา ตอนนี้ปัญหาอินทผลัมเนี่ยเยอะมาก เกิดตามกระถางดูรากเขานะ เนี่ยรากอินทผลัม แข็งแรงแล้วหากินเก่งมากนะ ถ้าเกิดเราปล่อยให้เขาอยู่ตามกระถางต้นไม้ ต้นไม้ของเราเหลืองตายนะ เพราะว่าอินทผลัมรากเขาหาอาหารเก่ง แล้วก็แย่งอาหารต้นไม้ของเราเนาะ เดี๋ยวแม่เจี๊ยบขอทำการย้ายก่อนนะ เดี๋ยวตัวเล็กตื่นนะคะ ก็จะรื้อออกให้หมดเสียดายแค่ตำลึงเนี่ยแหละ เนี่ย ดูตำลึง ตำลึงเนี่ยเอามาจากซาอุดีอาระเบียนะ ถ้าตายนี่ก็อุ้ยเสียดายมากๆนะคะเนี่ย รอพ่อโย่งไปซื้อกระถางมา เดี๋ยวจะย้ายตำลึง แต่ว่าพวกโหระพากะเพราจะปลูกกระถางเดียวกันนะ ประหยัดพื้นที่ คือกะเพราก็กะเพรากระถางเดียวกัน โหระพาก็โหระพากระถางเดียวกันไปเลย มา เดี๋ยวมา ปรุงดินแล้วก็ย้ายกันนะคะ ใช้เป็นดินใหม่ที่ซื้อมาผสมกับดินเก่านะ เนี่ยดินที่ซื้อมาอันนี้อีกร้านหนึ่ง ปกติเราซื้ออีกร้านหนึ่ง อันนี้เราเปลี่ยนมาซื้ออีกร้านหนึ่ง ร้านใหม่ ก็ประมาณเท่านี้ดินแบบนี้ซื้อมาปลูกผักเลยไม่ได้นะ เหลืองตาย ใบหงิกต้นไม่ค่อยโตนะคะ ถ้ามาผสมใช้ได้ เสร็จแล้ว กระถางนี้จะปลูกเป็นโหระพา ส่วนตำลึงเดี๋ยวรอกระถางของพ่อยงไปซื้อมาใหม่เนาะ เดี๋ยวเราเปลี่ยนใส่อีกกระถางหนึ่งขอให้รอดนะคะ นี่ตัวปัญหาเลยนี่ อินทผลัม ย้ายเสร็จแล้ว2กระถาง อันนี้เป็นโหเป็นกะเพรา อันนี้กะเพรากิ่งปักชำนะนี่ อันนี้เราปักชำตั้งแต่รอบที่ทำวิดีโอให้ดูเนาะ เพิ่งจะต้นโตได้แค่นี้เอง อันนี้เป็นโหระพาที่ย้ายออกจากกระถางใหญ่เมื่อกี้นี่เอง เนี่ย เป็นกิ่งปักชำนะ อันนี้กิ่งปักชำ อันนี้เพาะจากเมล็ด อันนี้ก็กิ่งปักชำ อันนี้เพาะจากเมล็ด ส่วนตัวนี้ อันนี้พ่อย่งไปซื้อมาเมื่อกี้ กระถางใหญ่มาก บอกให้เอากระถางเล็กๆ ประมาณเท่านั้น แต่นี่กระถางใหญ่มาก
You put one only left. You put two.
พุทวัน อันนี้จะปลูกตำลึงนะ อันนี้จะย้ายตำลึงใส่
One you take نبات. This one you mean?
ได้มา2กระถาง อันนี้พ่อโยงแกไปซื้อมาได้2กระถาง กระถางใหญ่อยู่นะ อันนี้จะใส่ตำลึง ใหญ่มาก บอกให้เอากระถางเล็กๆ อันนี้เจาะรู กลัวน้ำมันระบายไม่ดีเนาะ รูมันเล็กเกินไปนะ ก็เลยเจาะให้มันใหญ่ๆหน่อย เพราะว่าดินที่นี่มันเป็นดินทราย ซึ่งเป็นดินที่อมน้ำเนาะ อยากได้กระถางเล็กๆ มันยกง่ายสะดวก แต่กระถางใหญ่มันก็ต้องมายกลำบากอีก อันนี้คือผักบุ้งที่ปักชำ กำลังงามนะคะ ผักปังด้านในเป็นผักปังที่ปักชำเอาไว้ ก็กำลังงาม เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนกระถางกัน สวิตช์ชาร์จของเรา อันนี้ก็ปักชำ กิ่งปักชำ โหระพากิ่งปักชำ จะไว้ในนี้แหละ ไม่ย้ายลงกระถางนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ จัดออกมาในแนวนี้นะคะ ไม่รู้ตำลึงจะรอดหรือเปล่า โน่นเริ่มเหี่ยวแล้วด้านบน เริ่มมีอาการเหี่ยวแล้วนะคะ อันนี้ไม่มีอะไรมาปลูกเดี๋ยวค่อยเอาผักมาปลูกเนาะ อันนี้เอาออกแดดนะคะ ตอนนั้นอยู่ในร่มก็ใบก็จะหงิกๆ แล้วก็เป็นลายด่างๆ ถ้าผักอยู่ในร่มจะมีปัญหาแบบนี้ค่ะ อันนี้ เด็ดได้นะ เด็ดช่วงนี้แล้วก็เดี๋ยวแตกมาใหม่อย่างตัวนี้นะคะ ตัวนี้พ่อโยงมาเก็บไปกิน มาเด็ดไปกินก็จะแตกใหม่เนาะ ตอนนี้ใบหงิกเด็ดเลยนะคะ นี่อันนี้ก็เด็ดไปนะคะ ก็กำลังแตกเนาะ พวกนี้ยังเล็กอยู่อาจจะต้องถอนทิ้ง อันนี้รอเอาดอกนะคะ รอเก็บดอกเก็บเมล็ดพันธุ์ ส่วนกระถางนี้ก็ หลายอย่างเนาะ โหระพานะคะ เราก็ใส่แต่ว่าเป็นห่วงแค่นี่ค่ะ มะกรูดกำลังโตแต่ว่าเป็นห่วงมะกรูดนี่แหละกลัวจะมีปัญหา เพราะว่าส่วนมากถ้าได้ย้ายหนึ่งครั้งแล้วก็จะเริ่มมีอาการไม่ค่อยดีนะคะ ในที่สุดก็จะตาย ส่วนกระถางนี้เราก็ย้ายโหระพามานี่บ้างนะคะ แล้วก็เอามะเขือกระถางนี้จะเป็นมะเขือเปราะหมดเลยนี่ค่ะ แล้วก็มีถั่วฝักยาวหลงเหลืออยู่หน่อยนึงเนาะ เหลืออยู่กระถางนึงนะ ก็เลยย้ายมานะคะ แล้วก็มี เนี่ย มะกรูดตอนนั้นเราย้ายมาตรงนี้ก็ตายนะคะ เห็นไหม ไม่ค่อยจะรอดนะคะ ถ้าย้ายมาค่อนข้างจะ รักษายากนะ ถ้าได้ทำการย้ายแล้ว ถ้าปลูกแล้วก็คือปลูกไปเลย ถ้ารากขาดแล้วจะมีปัญหาแบบนี้เนาะ ก็ประมาณนี้นะคะ วันนี้ก็มาย้าย กระถางผักของเราเนาะ เปลี่ยนกระถางใหม่นะคะ ก็รู้สึกว่าสบายใจขึ้นเยอะเนาะ จะได้ย้ายสะดวกสบายนะคะ เวลาที่ ช่างเขามาทำโน่นนั่นนี่ เหลือกระถางพวกนี้รอปีหน้านะคะ ปีหน้าเราก็จะทำการย้ายรื้อนะคะ รอให้ต้นไม้เขา หมดอายุก่อนเนาะ เราก็จะรื้อเหมือนกัน จะปลูกเป็นกระถางเล็กนะคะ จะสะดวกสบายกว่า ขอบคุณที่เข้ามาติดตามแล้วก็รับชมนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ